สวัสดีตอนบ่ายจากออสเตรเลียค่ะเพื่อนๆค่ะ ดาวิตา Channel นะคะ ดาวิกา Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้พุ่มสูงเนาะ ก่อนที่ไปชมรายละเอียดนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆบางท่านเนาะ ที่สอบถามอาจจะซื้อต้นไม้กับเรา นะคะ บางต้นก็มีหลายคนเหมือนกันเนาะจะบอกว่าอยากจะขายให้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยเนาะต้องขอแจ้งตอนนี้ไว้เลยนะจ๊ะ โอเคกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ เรามาชมรายละเอียดของต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขาจะชื่อว่า Snow Flake นะคะ มีชื่อหลายๆชื่อเหมือนกันเนาะส่วนเรียกง่ายๆก็คือ Snow Flake นะคะ เขาก็จะเหมือน เกล็ดหิมะเห็นไหมคะเพื่อนๆ โอเค อันนี้คือดอกเขานะคะ เขาจะเป็นพืชต้นไม้นะคะ ที่มาจากประเทศฝั่งอเมริกากลางนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นด้วย อืม ค่ะ ส่วนในออสเตรเลียนะคะ เขาจะให้ดอกนะคะ ในช่วงระหว่างปลาย autumn ถึง winter นะคะ ก็คือปลายฤดู autumn ถึงฤดูหนาว ช่วงนี้ของออสเตรเลียก็คือพฤษภาเนาะ ฤดูหนาวก็จะเป็นมิถุนากรกฎาและสิงหานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เป็นไม้ประดับ พุ่มสูงถึงสองเมตรเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกเขาจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นช่อแบบนี้นะคะ กระจายกระจายเหมือน เกล็ดหิมะนั่นเองเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ละช่อก็จะมีเกสรดอกที่จะเป็นสีเหลืองตรงกลางค่ะ อ่ะขยาย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกพุ่มหนึ่งนะคะ พุ่มเตี้ยเนาะเดี๋ยวดูตรงนี้กันเนี่ยค่ะ ความสวยของเขาก็จะตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเต็มดอกเต็มฟอร์มนะคะ เต็มพุ่มบานเต็มพุ่มเขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะให้ดู เนี่ยค่ะเพื่อนๆคะ สวยงามไหมเอ่ย ช่วงนี้ออสเตรเลียนะคะ รัฐที่เราอยู่ก็คือจะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ตอนนี้เขาพักพักเหนื่อยนิดนึงนะคะเพื่อนๆงามไหมคะ ต้นนี้พุ่มสูงสวยมากเลยนะคะ วันนี้ได้โอกาสเหมาะก็เลยมาถ่าย พาเพื่อนๆมาชมนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ปลูกข้างๆรั้วก็งามนะคะ เป็นเหมือน ต้นต้นหิมะต้นหนึ่งเลยนะคะ เกล็ดหิมะกระจายเลยนะสำหรับเวลาเขาบานเต็มที่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูพุ่มเตี้ยนะคะ อยู่ข้างบ้านเนาะ นี่คือพุ่มเตี้ยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นพุ่มเตี้ยนะ เราคิดว่านะคะ ก็คือเหมือนเขาจะคลุมดินไปเลยอะ่ะ ถ้าเราปลูกแบบใน อ่า อันนี้คือสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ปลูกทำสวนเงี้ยค่ะ ที่หน้าบ้านเราก็จะเป็นสวนแบบนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพามาชมต้นนี้นะคะ นะ วันนี้ก็มาดูต้นนี้กัน การขยายพันธุ์นะคะก็คือ ชำกิ่งนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้บ้านเราไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็คือทิ้งไว้อย่างเงี้ยเขาก็เกิดเองเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นกิ่งไหม เขาก็จะมีรากเนาะ เราก็ ขุดรากเนี้ยไปปลูกต่อได้เลยค่ะ เขาก็จะแพร่พันธุ์ลามไปปกคลุมดินเลยนะคะ ส่วนต้นนี้เขายังไม่โตนะเพื่อนๆ ต้นเมื่อกี้คือเขาโตเต็มที่แล้วไง เห็นกิ่งไหมคะ ถ้าสมมติว่าเรา เอ่อค้ำเขาขึ้นมาเขาก็จะสูงได้อย่างนะเพื่อนๆ แต่อันนี้ก็คือให้เขาลาม ไหลไปตามดินเนาะ สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ปลูกแซมกับต้นอื่นๆนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นว่านแห่งความรักเนาะ ว่านแห่งความรักนะคะ นี่แหละค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ต้น Snow Flake เนาะ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นต้น เกล็ดหิมะหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ พามาชมต้นไม้ ที่แปลกๆนิดนึงเนาะสวยๆนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ